สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยจากพี่จ๋ากับน้องราพี อี พี ที่ศูนย์แปดศูนย์ประจำ เย็นวัน เย็นวันอังคารนะคะพี่ๆขาเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋าหนึ่งชุดนะคะพี่ขา สามสิบรายการเปิดรายการละสองร้อยบาททุกองค์สององค์สามร้อยบาทค่ะ โปรโมชั่นออกพรรษาเช่นเคยนะคะพี่ๆขาน้องรพีแจ้งนิดนึงนะคะพอดีพรุ่งนี้ช่วงเช้าน่าจะประมาณตีห้าเลยค่ะน้องรพีจะได้พาคุณพ่อไปตรวจสุขภาพนะคะพี่ขาเป็นคุณหมอไตนะคะท่านนัดตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลนะคะ ห่างจากบ้านนี่ประมาณห้าสิบกิโลน้องรพีก็เลยจะไม่ได้ลงคลิปรอบเช้านะคะถ้าอาจมาทันช่วงเช้าก็จะลงค่ะอาจจะเป็นช่วงสิบเอ็ดโมงหรือว่าเที่ยงประมาณนี้นะคะพี่พี่ขา อ่าถ้าไม่ได้ลงคลิปยังไงกับขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะเจอกันอีกทีรอบเย็นค่ะแต่ถ้ามาทันน้องรพีจัดให้ลงแน่นอนนะคะพี่ๆขาฝากพี่ๆติดตามกดไลค์กดแชร์น้องรพีกันด้วยนะคะพี่ๆขา อ่ะโอเคจ้ะพี่จ๋าชอบรายการไหนสนใจรายการไหน ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยจ้ะพี่จ๋าก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องระพีกันด้วยนะคะหนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็นนะพี่นะรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้าจ้ะพี่จ๋ารอบเย็นห้าโมงเย็นค่ะรายการที่หนึ่งเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกค่ะตอกโค้ดสวยๆเลย เป็นกระไหล่ทองนะพี่ หลังยันแบบนี้ หลวงพ่อกวยรุ่นแรกจ้ะพี่จ๋าสองร้อยบาทค่ะ รายการที่สองเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกปีสามหนึ่งนะคะตอกโค้ดตรงนี้นะคะนี่ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ มาพร้อมกรอบเงินฝังเพชรแบบนี้นะคะ รายการที่สามเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาสองสี่หกเก้าค่ะ หลังเป็นเสี้ยนตองนะคะ รายการที่สี่ค่ะสี่กับห้ามาบ้านเดียวกันเป็นนางพญานะคะ ลงรักค่ะรักล่อนๆแบบนี้เลย แล้วก็มีเป็นปิดทองด้วยนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อดินค่ะ องค์ที่ห้าจะเป็นกระไหล่ทอง น้องรพีได้มาบ้านเดียวกันนะคะพี่พี่ขา รายการที่หกค่ะ อาจารย์ฟั่นค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ รุ่นแรก สองห้าศูนย์เจ็ด ค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลยนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เจ้าอาวาส เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่าค่ะ หนึ่งร้อยปีหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการที่แปดค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ มาพร้อมขอบพลาสติกแบบนี้เลี่ยมขอบนะคะ หลังยัน รายการที่เก้าค่ะ เป็นเหรียญโล่ค่ะ ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ลงยาค่ะ หลังเรียบแบบนี้นะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ สิบจะเป็นสมเด็จเก่ามาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ พี่พี่ขา โปรโมชั่นออกพรรษามีวันเดียวนะพี่นะ รีบเก็บได้เลยจ้ะ รายการที่สิบเอ็ดเหรียญหลวงปู่หมุนจ้ะพี่จ๋ากระหนกข้างนะคะ นี่ รวยรวยนะคะ นี่ เป็นรุ่นเสาห้าด้วยนะ เก้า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  นะคะ มีเก้าห้าตัว เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ สิบสอง พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุน รวยชนะจนนะคะ นี่ วัดบ้านจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ เป็นเนื้อผงนะคะ สวย รายการที่สิบสาม เป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทิมนะคะ นี่ หลังเป็นสถูปหลวงพ่อทวด สองห้าศูนย์เก้า ค่ะ นี่ มาพร้อมกรอบเงินลงยาแบบนี้นะคะ สิบสี่ จะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เป็นเหรียญมหาลาภ หลวงปู่ทวดอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขค่ะ แล้วก็มีถุงเงินถุงทองเขียนว่ารวยนะคะ องค์นี้สวยเก่ามากค่ะพี่ขา สิบห้ากับสิบหกได้มาบ้านเดียวกันเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ นี่ พิมพ์ขี้ตาใต้ฐานจะขรุขระแบบนี้นะคะ แล้วก็สิบหกค่ะ หลวงพ่อเงินลงรักแดงค่ะ พอดีน้องระพีส่งพระผิดไปหนึ่งกล่องนะคะพี่ๆขาไม่ทราบว่าสลับกับพี่ๆคนไหนพอดีมีพี่ๆมีพี่ๆคนหนึ่งเขาแจ้งมาแล้วว่าเขาได้ พระผิดนะคะน่าจะเป็นติดชื่อสลับกันค่ะ เหลืออีก ท่านหนึ่งนะคะยังไม่ได้แจ้งมาว่าน้องระพีส่งผิดยังไงแจ้งน้องระพีด้วยนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวน้องระพีจะเคลียร์ให้นะคะพี่ๆขา ไปกันต่อค่ะพี่ขาสิบเจ็ดจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีค่ะ ต่อโค้ดนะคะมา มาพร้อมกรอบเงินค่ะ หลังรุ่นสร้างบารมีสองห้าหนึ่งเก้านะคะนี่ แต่กระจกไม่มีนะพี่นะหายไปไหนก็ไม่รู้น้องระพีได้มาแบบนี้เลย สิบแปดเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดกะไหล่ทองค่ะ หลังเป็นพระอาจารย์ทิม สิบเก้าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลังยันสี่สองสี่หกเจ็ดจ้ะ ยี่สิบเป็นหลวงพ่อโสธรลงยานะคะ เมตตามหานิยมมีต่อโค้ดด้วยนะคะแล้วก็หมายเลขโค้ด หนึ่งห้าสามสอง มาพร้อมกรอบสแตนเลสจ้ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทนะคะยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเลี่ยมขอบโบราณค่ะ ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดจ้ะ เป็นเหรียญกลมนะคะมีอักขระล้อมเลยค่ะด้านหลังจะเป็นสมเด็จโตค่ะ มียันมีอักขระล้อมนะคะ รายการที่ยี่สิบสามเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมค่ะ หลังยันนะคะมาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญแตงโมของหลวงพ่อเกษมนะคะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ยี่สิบห้าเป็นหลวงพ่อลือศรีลิงดำวัดท่าสุงค่ะ สองห้าสองหนึ่งนะคะ นี่ หลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะ ยี่สิบหกจะเป็นอาแปะลงสีค่ะรุ่นแรก ปีหนึ่งเก้านะคะจังหวัดประทุมธานี ยี่สิบเจ็ดจะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ปีหนึ่งเจ็ดเหรียญเก่าค่ะ น้องระพีไปไวยังไงกลับขอโทษพี่ๆด้วยนะคะหลังไมค์ได้เลยนะพี่นะโทรทักไลน์หาน้องระพีได้เลยเด้อ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมต่อโค้ดเลยค่ะชัดเจนเลย แล้วก็ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ หลังยันแบบนี้ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ ยี่สิบเก้า เป็นพระศิวลีหลวงปู่ทิม ฝั่งเม็ดพลอยนะคะ หลังยัน สามสิบ เป็นเหรียญกันภัยหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ ด้านหลังเป็นสิงห์แล้วก็ยันล้อมสิงห์อีกทีหนึ่งค่ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สำหรับเย็นนี้สวัสดีจ้า